วันนี้ฮะคุณยันยงแก่นเพิ่มผู้สื่อข่าวของเรา
ครับ
ลงทุนไปตลาดนี้ตั้งแต่ตีสอง
อืม
ไปเก็บภาพบรรยากาศมาของจังหวัดพิษณุโลกหลายคนเอง ถ้าเกิดเป็นคนแก่คนเฒ่าเนี่ยจะรู้ว่าในนามตลาดว่าตลาดทูเดย์
ครับ
แต่บรรยากาศเป็นเช่นไรเดี๋ยวไปติดตามพร้อมๆกับผมครับ ตลาดศาลปู่ดำครับหรือว่าตลาดเช้ามืดตั้งอยู่ในพื้นที่เทศบาลนครพิษณุโลก ในคนพื้นที่จริงๆนะฮะในซอยนี้เขาจะทราบกันว่าเรียกว่าตลาดซอยทูเดย์เก่า เป็นศูนย์รวมร้านค้ากว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าจำหน่ายอาหารทั้งสด อาหารแห้ง ผักสด และผลไม้สด มีทั้งแบบขายปลีกและขายส่งครับ ตลอดจนอาหารทะเลสดๆ ใหม่ๆ ที่นำเข้ามาจำหน่ายให้ลูกค้าเลือกซื้อแบบตามใจชอบ ราคาไม่แพงครับ ต่อรองได้ที่สำคัญพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ใจดี ยิ้มแย้มกันทั้งตลาดแหละครับแจ่มใสและเป็นกันเองฮะ
หากใครที่ไม่สะดวกประกอบเอ่อประกอบอาหารรับประทานเองนะครับที่ตลาดสารปูดำก็มีการอ่ามีอาหารปรุงสำเร็จขายเช่นกันครับทั้งข้าวราดแกงแกงถุงก๋วยเตี๋ยวอ่าข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงนะครับราคาเริ่มต้นเพียง ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้น หรือหากใครต้องการที่จะหารายได้เสริมครับก็สามารถที่จะพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าเพื่อขอราคาขายส่งและรับสินค้าไปขายต่อได้ทั้งนี้ครับทางศาลตลาดสารปูดำนะครับก็จะเริ่มมีพ่อค้าแม่ค้าทยอยเปิดร้านขายของกันตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนไปจนถึงเวลา หกโมงเช้าก่อนจะเริ่มเก็บร้านและคืนพื้นที่ให้กับเทศบาลนครพิษณุโลกเพื่อทำความสะอาดต่อไปนั่นเองครับ